สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงวันยังบ่ทันกินข้าวกับดิฉันอุเบกขาบัวคำใหญ่ รายงานสดจากสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะ วันนี้เราจะมาตามติดการเตรียมความพร้อมการประชุม World Leader ผักกะเดาชิป หรือว่าการประชุมสุดยอดผู้นำระดับโลก ในการผลักดันนโยบายผักกะเดาสู่พืชผักของโลกนะคะ นี่คือพื้นที่ผักกะเดาสตรีทที่เพิ่งลาดยางไปเมื่อวาน โดยผู้นำโลกจะทำการเปิดงานในวันพรุ่งนี้ ผู้นำทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศจะทำการเรียงไล่ไส้เพื่อที่จะเก็บผักกะเดาโดยพร้อมเพรียงกัน ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ค่ะ ส่วนผักกะเดาที่เก็บนั้นจะนำไปจำหน่ายที่ Evening Market หรือตลาดแลงในสัปดาห์หน้าค่ะ กิจกรรมการประชุมผู้นำโลกในวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีการหารือกรอบความมั่นคงกันทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกันค่ะ ทั้งเรื่องของความมั่นคงในการหาผักกะเดาบริเวณชายแดน และความเสี่ยงในการเก็บผักกะเดาในพื้นที่สาธารณะ การตบตีกันแย่งยอดอ่อนกัน และรวมไปถึงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ รวมทั้งจะมีการหารือเรื่องของการขยับราคาผักกะเดาสามกรัมสิบเป็นสามกรัมสิบสองค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยได้ทีมงานระดับโลกเข้ามาดูแลค่ะ จะยังไม่มีใครที่สามารถผ่านเข้ามาบริเวณนี้ได้นอกจากนักข่าวที่ได้รับเชิญเข้ามาดูงานการเตรียมความพร้อมเท่านั้นนะคะ ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยสูงสุดของผู้นำทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศค่ะ ก็จะมีช่องทางลับที่จะให้ผู้นำลงไปสู่ห้องประชุมโดยลงผ่านทางท่อฟ้านี้นะคะ ส่วนเรื่องของการปฐมพยาบาลค่ะ ก็จะมีเรื่องของใบลำห้างนะคะหย่องใส่แผลเพื่อทำการห้ามเลือดค่ะ โดยตัวแทนประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ที่จะเข้าร่วมการประชุม World Leader ผักกะเดาชิป ก็คือพ่อใหญ่ศรีและก็แม่ใหญ่บุญมาที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้จะมีการล้อมรั้วหนามบักจับอีกชั้นหนึ่งเพื่อ Security ค่ะ ผักกะเดาถือเป็น Soft Power on the Rock Healthy Cluster Leyom ของประเทศไทยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของการรายงานการเตรียมความพร้อมสุดยอดการประชุมผู้นำต่างประเทศในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามกันอีกค่ะ